สี่แหล่งโปรตีนเหมาะกับสูงวัย ย่อยง่าย ชะลอการสลายของกล้ามเนื้อ รู้ไหมคะว่าผู้สูงวัยยังมีความต้องการสารอาหารประเภทโปรตีนไม่ลดน้อยถอยลงไปจากวัยหนุ่มสาว บางครั้งอาจจะต้องการเพิ่มมากขึ้นด้วยซ้ำ เรามารู้จักแหล่งโปรตีนที่เหมาะกับผู้สูงวัยกันนะคะ ที่ทานได้ง่ายๆ มีคุณค่าทางโภชนาการสูง ช่วยรักษามวลกล้ามเนื้อ และไม่เบื่ออาหารด้วยค่ะ โปรตีนถือเป็นสารอาหารหลักที่มีความสำคัญต่อผู้สูงวัย เนื่องจากโปรตีนเป็นสารอาหารที่ช่วยให้เรื่องของการสร้างกล้ามเนื้อให้แข็งแรง อีกทั้งยังช่วยส่งผลให้กล้ามเนื้อกระชับ เพิ่มความแข็งแรงให้กระดูก และช่วยในการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันให้ดีขึ้น การที่ผู้สูงวัยได้รับสารอาหารประเภทโปรตีนอย่างเพียงพอ จะช่วยให้ผู้สูงวัยมีพลังมากขึ้น ทำให้รู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่า และทำให้การทำงานของกลไกต่างๆของร่างกายทำงานได้อย่างสมบูรณ์ เนื่องจากเอนไซม์ต่างๆในร่างกายล้วนประกอบไปด้วยโปรตีน แถมโปรตีนยังช่วยรักษามวลกล้ามเนื้อให้แข็งแรง ป้องกันภาวะกล้ามเนื้อลีบ และซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกาย ผู้สูงวัยที่ได้รับโปรตีนไม่เพียงพอกับความต้องการของร่างกาย มักจะอ้วนได้ง่ายกว่าผู้สูงวัยที่รับประทานโปรตีนอย่างเพียงพอ เนื่องจากว่าโปรตีนมีส่วนช่วยให้ระดับน้ำตาลในเลือดของผู้สูงวัยคงที่ ทำให้ไม่รู้สึกหิวง่าย ช่วยให้ผู้สูงวัยควบคุมการกินและควบคุมน้ำหนักได้ดี และยังช่วยรักษามวลกล้ามเนื้อให้แข็งแรง ดังนั้นการสูญเสียกล้ามเนื้อเมื่ออายุมากขึ้น อาจทำให้มีปัญหาในการเคลื่อนไหวร่างกาย ซึ่งเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุและบาดเจ็บ เมื่อเกิดการบาดเจ็บ ร่างกายจะใช้เวลานานในการฟื้นฟูให้เป็นปกติ สำหรับแหล่งโปรตีนที่เหมาะกับผู้สูงวัยนั้นนะคะ เราทราบกันดีอยู่แล้วว่าโปรตีนมีอยู่มาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเนื้อสัตว์ นมและไข่ แต่เรามักพบว่าผู้สูงวัยบริโภคเนื้อสัตว์ในปริมาณที่ลดลง เนื่องจากลักษณะรสสัมผัสของเนื้อสัตว์ที่เหนียว เคี้ยวยาก รับประทานลำบาก ทำให้ผู้สูงวัยเลือกที่จะหลีกเลี่ยงการรับประทานเนื้อสัตว์ ดังนั้นโอกาสที่ผู้สูงวัยจะได้รับโปรตีนจึงลดลงไปด้วย เราจึงขอแนะนำให้เตรียมอาหารประเภทเนื้อสัตว์ที่มีรสสัมผัสอ่อนนุ่ม ไม่ติดหนังหรือไขมันมากเกินไป วันนี้เราขอนำเสนอแหล่งโปรตีนทั้งสี่แหล่งนะคะ เพื่อผู้สูงวัยโดยเฉพาะค่ะ แหล่งที่หนึ่งนั่นก็คือเนื้อปลาค่ะ เนื้อปลาเป็นเนื้อที่นุ่มและย่อยง่าย แต่ควรเลือกนำส่วนกระดูกและกล้างออกทั้งหมดก่อนนำมารับประทานนะคะ อย่างที่สองก็คือไข่ค่ะ ไข่มีคุณค่าทางอาหารสูง ซึ่งในไข่หนึ่งฟองประกอบไปด้วยไข่แดง ซึ่งมีธาตุเหล็กในปริมาณที่สูง สามารถรับประทานได้หนึ่งฟองต่อวัน ในกรณีที่ผู้สูงวัยที่มีปัญหาไขมันในเลือดสูง ความดันสูง โรคเบาหวาน หรือผู้ที่เป็นโรคหัวใจและหลอดเลือด และสามารถบริโภคไข่ไก่ได้ สาม ฟองต่อสัปดาห์ สาม นมหรือน้ำเต้าหู้ค่ะ นมหรือน้ำเต้าหู้เป็นอาหารที่มีโปรตีนสูง อีกทั้งยังมีแคลเซียมในปริมาณที่มาก ผู้สูงวัยควรดื่มวันละหนึ่งแก้ว แต่ในผู้สูงวัยที่มีไขมันในเลือดสูงหรือน้ำหนักตัวมาก แนะนำให้ดื่มเป็นนมพร่องมันเนยหรือนมถั่วเหลืองน้ำตาลน้อยนะคะ แหล่งอาหารที่สี่นั่นก็คือธัญพืช ถั่วเมล็ดแห้ง เป็นอาหารที่มีสารอาหารโปรตีนสูงเช่นกัน อีกทั้งยังมีวิตามินต่างๆ ใยอาหารรวมถึงสารต้านอนุมูลอิสระอีกด้วย ผู้ดูแลสามารถเตรียมประเภทถั่วแทนอาหารพวกเนื้อสัตว์ได้ในบางมื้อ เพื่อลดความจำเจของอาหาร การที่ผู้สูงวัยรับประทานอาหารชนิดเดิมๆซ้ำๆไม่หลากหลาย จะทำให้เบื่ออาหารได้ง่าย และได้สารอาหารไม่ครบถ้วน การนำธัญพืชมาปรุงอาหารอาจจะต้องต้มหรือนึ่งให้เปื่อยยุ่ยเพื่อสะดวกในการรับประทานนะคะ สำหรับข้อควรระวังโปรตีนในผู้สูงวัย สำหรับผู้สูงวัยที่มีปัญหาโรคไขมันในเลือดสูง และโรคความดันโลหิตสูง ควรระวังการได้รับโปรตีนจากเนื้อสัตว์ที่มีไขมันสูง เช่น เนื้อสัตว์ติดหนัง มัน กุนเชียง หมูยอ และไม่ควรรับประทานโปรตีนหรือเนื้อสัตว์ในปริมาณมากก่อนนอน เพราะจะทำให้ไม่สบายท้องและนอนไม่หลับ นอกจากนี้นะคะ การรับประทานโปรตีนจำนวนมากเกินไป จะเกิดผลเสียต่อร่างกาย โดยมีผลทำให้การทำงานของไตมากขึ้น เนื่องจากในผู้สูงวัย การทำงานของไตจะลดลงมากกว่าร้อยละห้าสิบ เมื่อเปรียบเทียบกับวัยหนุ่มสาว แต่การขาดโปรตีนในผู้สูงวัยก็เป็นสาเหตุหนึ่งในการทำให้เกิดอาการคันผิวหนังอ่อนเพลีย และมีภูมิต้านทานลดลงเช่นกัน ดังนั้นทางเลือกที่ดีคือควรรับประทานโปรตีนในปริมาณที่พอเหมาะร่วมกับสารอาหารอื่นๆในมื้ออาหารทุกมื้อค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากพยาบาลจุ๋ม สุขภาพที่ดีคือความมั่งคั่งที่แท้จริง ใครเห็นคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ช่วยแชร์แบ่งปันให้เพื่อนด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ